สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับคลิปนี้เรามาดูอีกหนึ่งอาการนะครับที่อันตรายมากๆเลยสำหรับพี่น้อง FC ที่ใช้รถมอไซค์ของเรานั่นก็คืออาการสายคันเร่งฝืดนะครับนี่อย่างที่พี่น้องได้เห็นตอนนี้ก็คือคันเร่งมันมีระยะฟรีเยอะนั่นหมายความว่าคันเร่งของรถคันนี้ถูกบิดไปแล้วแล้วมันค้างอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับพี่น้อง FC และที่สำคัญรถคันนี้นะครับได้สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ไปแล้วบิดคันเร่งไปแล้วมันไปติดอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมานะครับสภาพชิ้นส่วนที่เหลือก็เหลือเท่าที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องดีหน่อยคนไม่เป็นอะไรมันกระโดดเข้าข้างทางเข้าป่านะครับพี่น้องเอาล่ะการที่เราจะทำการเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับมันจะมีน็อตหัวแฉกด้านข้างเรือนไม้2ตัวครับพี่น้องนะครับดังนั้นเราก็ทำการถอดออกมาเลยนะวันนี้ลูกค้าถอดมาให้เรียบร้อยมันแตกครับพี่น้องนี่อีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับถ้ารถสมบูรณ์ก็จะมีน็อต3ตัว นะครับอันนี้ FC จะต้องทำการเนี่ยนะครับคลายน็อตเบอร์8ที่ประกับแฮนด์ด้วยนะครับนี่เห็นไหมน็อตเบอร์8ตัวนี้นะครับสำหรับเวฟ100มีตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC เวฟ100รุ่นนี้มีตัวเดียวนะเวลาคลายน็อตก็ระวังตัวเมียที่อยู่ด้านล่างหล่นหายด้วยก็แล้วกันนะครับอีกส่วนหนึ่งเรื่องของตุ้มปลายแฮนด์ผมจะยกยอดไปดูวิธีการถอดในคลิปหน้าก็แล้วกันเพราะว่ามันยาวนะครับในขั้นตอนของการถอดตุ้มปลายแฮนด์นะครับ เอาละนะครับเราก็คลายน็อตประกับออกนะครับมีน็อตเบอร์8ตัวเดียวเนี่ยระวังด้วยนะไม่ว่าจะเป็นของรุ่นไหนก็แล้วแต่ระวังน็อตตัวเมียที่อยู่ด้านล่างนะครับหล่นหายด้วยนะครับนี่ก็ดึงออกมาเลยนะครับแล้วก็ปลดสายคันเร่งออกนะครับพี่น้อง FC ปลดสายคันเร่งออกนะครับปลดสายเร่งออกเลยนะครับสไลด์ออกด้านข้างด้านไหนก็ได้นะครับซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับมันสอดไว้เฉยๆก็ดันออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อเราจะทำการถอดตุ้มปลายแฮนด์เราจะยกยอดไปในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับพี่น้องนะครับในคลิปนี้เราก็นะครับเอาเบอร์14มาคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับคลายน็อตสายเร่งออกนะครับหลังจากนั้นก็หมุนออกเลยนะครับพี่น้องนะครับสำหรับรถ Honda ก็จะเป็น เกลียวพลาสติกนี่แหละนะครับขันเข้ากันกับสายเร่งนะครับจะตั้ง ตึงตั้งหย่อนก็ตั้งน็อตตรงนี้แหละนะครับนี่อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งนะ เรื่องของสายเร่งนะครับเนี่ยเรื่องของสายเร่งนะผมพูดถึงตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับน้ำมันเข้าไปภายในสายเร่งได้นะครับก็เพราะว่าตรงปลายเนี่ยนะครับมุมกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะตรงปลายตรงนี้นะครับมันมีลูกยางอยู่นะครับถ้าหากว่าลูกยางแข็งตัวนะครับลูกยางแข็งตัวรถจอดตากฝนมีโอกาสที่น้ำจะไหลลงไปทางสายเร่งได้นะครับทำให้สายเร่งของเราขึ้นสนิมนะครับรวมไปจนถึงนะครับนอกจากขึ้นสนิมแล้วน้ำยังเข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์ของเราได้ด้วยนะครับให้สังเกตดูด้วยนะว่า ลูกยางนะครับที่อยู่ปลายสายเร่งนะครับท่อนบนเนี่ยนะครับมันมีตัวกันน้ำหรือเปล่ากันน้ำกันฝุ่นมันมีไหมนะครับ FC เอาละต่อไปเราก็มาทำการถอดนะครับ ฝาครอบคาร์บูเรเตอร์นะครับหรือว่าฝาปิดลูกเร่งนี่แหละนะครับเราก็กระแทกนิดนึงนะครับหรือว่าใครมีคีมก็คีมหมุนออกก็ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็หมุนออกมาเลยนะครับนี่หมุนออกมาแบบนี้ นะครับว่าหมุนเป็นเกลียวออกมาธรรมดาเรานี่แหละนะครับมันอาจจะฝืดสายเร่งสักนิดนึงนะครับพี่น้องเมื่อเราหมุนออกมาแล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดลูกเร่งนะ การถอดลูกเร่งของรถมอเตอร์ไซค์2จังหวะก็นะครับส่วนมากก็จะเป็นดึงสปริงขึ้นแล้วก็ปลดสายแบบนี้แต่จะมีรถหลายๆรุ่นก็จะมี สกรูเกลียวปล่อยนะครับตัวหนึ่งล็อกข้างในนะครับเป็นฝาครอบล็อกก็มีนะครับกันหลุดนะ อ้าวนะครับปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เราจะต้องทำการแก้ไขนะครับในรถคันนี้นะครับเพื่อนๆพี่น้องก็คือเรื่องของน้ำเข้าคาร์บูเรเตอร์เนี่ยผ่านทางสายตรงนี้นะครับเพราะว่าลูกยางนะครับหรือว่าซีลกันน้ำนะครับมันฉีกขาดมันเปื่อยยุ่ยไปแล้วนะครับพี่น้อง FC นะครับน้ำเข้าคาบูได้นะถ้าหากว่าเราจอดตากฝนนะครับทีนี้เราก็ทำการถอดสายเร่งออกนะครับสายเร่งจะมีจุดห้อยอยู่ 3.3 ตำแหน่งนะครับพี่น้องก็ดูดีๆนะครับ ตรงนี้ไปเร็วสักนิดนึงนะครับพี่น้อง นี่ก็คือสายเร่งที่เราเปลี่ยนออกนะเอาต่อไปเราก็เอาสายเร่งตัวใหม่มาใส่นะครับพี่น้องก็ดูด้วยนะแต่ว่าบอกได้เลยนะครับว่าในตระกูลเวฟเนี่ยมันใส่ได้ด้วยกันทุกรุ่นเลยนะครับพี่น้องเพียงแต่ว่าสายสลิงมันจะยาวกว่ากันนิดนึงนะครับพี่น้องจะทำให้คันเร่งของเรามีระยะฟรีเยอะนะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามใส่ตรงรุ่นเวฟ100ก็ส่วนเวฟ100นะครับ125ก็ส่วน125แต่ถ้าในกรณีฉุกเฉินก็ใส่ทดแทนกันได้มันจะมีระยะฟรีของคันเร่งมากสักนิดนึงนะครับทุกท่านเราก็สามารถตั้งชดเชยได้อยู่นะครับพี่น้องอันนี้เราก็สอดสายเร่งไปตามปกติเรานะครับจากนั้นก็เอาประกับเร่งมาหมุนเข้านะ ตามการที่เราหมุนประกับเร่งเข้าในลักษณะแบบนี้ก็เป็นการตั้งหย่อนสายนั่นแหละนะครับพี่น้องตั้งหย่อนสายเร่งนะเราตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาละ ทีนี้นะครับเมื่อเราใส่ประกับสายเร่งเข้าไปทำความสะอาดแฮนด์นะครับหยอดน้ำมันเข้าไปนะครับก็เตรียมประกอบได้ด้านบนนะส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะหาสายยางท่อน้ำมันที่มีลักษณะเส้นใหญ่ๆแบบนี้มาสวมเข้าไปเลยนะครับทุกท่านแล้วก็เอาท่อนเล็กนะครับไปสวมเข้าที่สายเร่งจากนั้นนะครับผมก็จะสวมเข้าไปมันก็จะฟิตกันนะครับทีนี้ในอนาคตนะครับ ยางพวกนี้มันจะหดตัวลงนะครับมันจะฟิตกันนะครับมันจะแน่นน้ำก็จะไม่เข้านะครับแต่ในช่วงนี้เราต้องใช้สายรัดไว้ก่อนนะครับกันน้ำเข้านะครับพี่น้องเพราะว่าน้ำเข้าได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้อง เอาละนะครับพี่น้องนะครับข้างบนขัดขัดถูๆด้วยกระดาษทรายแล้วหยอดน้ำมันแล้วหมื่นตุ้ยรวยแล้วนะครับพี่น้องนะครับหมื่นแล้วลื่นแล้วนะครับทีนี้เราก็เอาสายคันเร่งมาสอดเข้านะย้อนกลับไปดูเลยขั้นตอนการถอดนะครับอันนี้นะครับเราก็จะใส่สายคันเร่งเข้าไปนะอันนี้เอาหมุนขึ้นมาด้านบนให้เบิ่งเลยนะครับก็สอดเข้าไปในลักษณะแบบนี้เห็นไหม เอาเข้าด้านข้างเนี่ยนะครับมืออาจจะบังสักนิดนึงนะครับพี่น้องนี่ นะครับ นี่นะครับทีนี้ไอตัวประกับแฮนด์ตัวล่างมันก็จะมีสลักล็อกอยู่นะครับพยายามลูบดูดีๆนะครับว่าสลักล็อกที่อยู่ใต้แฮนด์นะครับมันอยู่ตรงไหนเขาเจาะรูไว้อยู่นะครับเลื่อนให้เข้าล็อกก็แล้วกันนะครับเมื่อเลื่อนเข้าล็อกได้แล้วนะครับเราค่อยทำการประกบตัวบนแล้วก็ขันน็อตนะครับอันนี้ก็พยายามอยู่นะครับรูมันอยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> หูอยู่หมองใดครับพี่น้อง อันนี้เห็นสลักแล้วนะครับนี่นะครับ ก็พยายามเลื่อนหานะครับเลื่อนให้มันตรงนะครับถ้ามันตรงเมื่อไหร่แล้วก็มันก็จะสนิทกันเองนะครับพี่น้องนะครับ นะครับถ้าสลักไม่ลงอย่าไปขันบีบนะคันเร่งค้างนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ต้องพยายามให้มันลงล็อกนะครับบางทีมันก็อาจจะดึงรั้งสักนิดนึงนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับหลังจากที่เราใส่ประกับ ตัวล่างตรงล็อกแล้วนะครับก็เอาประกับตัวบนนะครับมาใส่นะครับพี่น้องมันจะมีตะขอเกี่ยวกันอยู่ด้านหลังนะครับก็เอาตะขอเกี่ยวแล้วก็งับลงมาเลยนะครับพี่น้องเอางุ้มลงมาหากันแล้วก็น็อตขันไปเลยนะครับสกรูเกลียวปล่อยนะครับระวังนะน็อตเบอร์8ข้างล่างมันหล่นเสียบ่นอนะครับก็ขันให้แน่นก็แล้วกันนะครับนี่ นะครับจากนั้นก็นะครับไปเริ่มทำการประกอบด้านล่างได้เลยนะครับในขณะที่เราประกอบด้านบนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเรื่องของตุ้มปลายแฮนด์ก็พบกันคลิปหน้านะครับอ้าวนี่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการประกอบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมสายยาง2ท่อนสวมกันเรียบร้อยนะครับรับรองน้ำไม่เข้าแน่นอนครับวิธีการแก้ไขนะครับหลังจากนั้นก็เอาสปริงมาสอดเข้าไปนะครับเอามือกดสปริงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาลูกเร่งมาเกี่ยวนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับก็ เสร็จสับเรียบร้อยเวลาที่เราประกอบนะครับอันนี้บิด test เลยนะครับไม่ค้างแล้วนะครับ เวลาที่เราประกอบนะครับอย่าลืมว่าลูกเร่งคาบูเนี่ยมันจะมีด้านเว้าอยู่นะครับด้านเว้าให้หันไปทางกรองอากาศเสมอเด้อนะครับด้านเว้าให้หันไปทางกรองอากาศเสมอเนี่ยมันจะมีด้านเว้าอยู่ถ้าสังเกตดูดีๆเห็นไหมมันจะมีด้านเรียบกับด้านเว้าด้านเว้านะครับหันไปทางคาบูเรเตอร์หันไปทางกรองอากาศเสมอ นะครับทุกท่านนะก็ใส่ลงไปเลยนะครับมันก็จะมี mark มีล็อกอยู่ถ้าใส่ไม่ตรงล็อกมันก็จะไม่ลงนั่นเองนะครับพี่น้อง นะก็ใส่เข้าไปแล้วก็มันอาจจะหมุนฝืดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เราไปดัดแปลงมันนะครับมันไม่เหมือนมากับรถเด้อนะครับฝืดๆสักนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับพี่น้อง FC ทีนี้หลังจากที่เราได้ทำการประกอบ ประกอบสายเร่งเข้าไปประกอบ ฝาปิดคาร์บูเรเตอร์เข้าไปเรามาฟังเสียงของรถคันนี้กันนะครับพี่น้อง FC เรามา test คันเร่ง test อะไรกันนะครับเวลา test คันเร่งก็เอียงซ้ายเอียงขวานะครับเบิ้ลดูนะครับว่ามันค้างมันติดขัดไหมนะครับพี่น้องนะครับต้องหักแฮนด์ซ้ายหักแฮนด์ขวาบิดดูนะครับเพราะว่า บางทีเลี้ยวซ้ายมันอาจจะเดินเบาปกติเลี้ยวขวามันอาจจะเร่งก็ได้ถ้าเราต่อตำแหน่งผิดนะครับพี่น้องนะครับ ดูดีๆด้วยนะครับว่ามันมีอาการค้างหรือไม่ปล่อยแล้วมันดีดกลับสุดไหมนะครับแต่ทีนี้นะครับรถคันนี้มีอาการเร่งบ่สุดเด้อพี่น้องนะครับในกรณีเร่งบ่สุดแบบนี้นะครับเร่งไม่สุดเสียงแบบนี้นะครับมันเกิดได้ขึ้นได้จาก2สาเหตุหลักๆก็คือ1โซ่ราวลิ้นหย่อนมาร์กเลื่อน นะครับและก็ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของตัวลดกำลังอัดเสียหายนะครับทุกท่านเนี่ยมันเร่งไม่สุดเลยสำหรับรถคันนี้ฟังเสียงเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละนะครับเสียงที่มันเกิดขึ้นก็เอาไว้คลิปหน้ามาพบกันก็แล้วกันกับการถอดตุ้มปลายแฮนด์ครับ